แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่งเฮ็ดงานก็บ่แม่นว่าสินั่งซื่อๆ เด้หญิง ก็นั่งระลึกชาติอยู่ว่ามื้อแลงกูสิเฮ็ดอิหยังให้เอฟซีเบิ่งดีวะ <laughs> แต่ว่าเมนูของหวานนี่ ฉันขอคิดขออ่านจัก 2-3 ปีก่อนเด้อ เพราะว่าหยังติหญิง ฉันบ่ถนัดอีหลี <laughs> แต่ก็เดี๋ยวให้เวลาพร้อม เมื่อทุกอย่างพร้อมเราจะทำให้ดู เอฟซีก็สิว่าเนาะ ยายนี่คือสิว่าเจ้าของคักเนาะ สูละเบิ่งอีนี่เป็นตาย้านบ่คัก ดมถุงเท้าที่เจ้าของใส่มา <laughs> เคยบ่ ผู้ใดเคยดมบ่ เอฟซีก็สิว่าเนาะ บ่มีผู้ใดเป็นบ้าเฮ็ดคือเจ้าดอกยาย อุ้ย โรคจิตคัก <laughs> มาฮอดก็สิมาหาหุงข้าวหุงปลาไว้ซะก่อน หลังจากนั้นก็สิเอาเสื้อผ้าไปปั่นไปอบฆ่าเชื้อให้มันดีๆ บุ้ย ไฮโซคักบ่ ไปปั่นไปอบ <laughs> เอฟซีหลายคนก็ถามเนาะ ตอนเจ้าท้องน้องหมิวเจ้าก็นั่งซักแบบนี้บ่ยาย แม่น ฉันก็นั่งซักแบบนี้แหละ พวกเธอเห็นหม่องยืนบ่คะ มันบ่มีหม่องยืนซักเด้นั่นน่ะ ซักผ้าแล้วพอดีอ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าจั่งใดฮู้บ่ ให้ฉันซอยตากบ่ หุย เข้าทางฉันนี่ดุลล่ะค่ะ เขายืนตากผ้าอยู่หน้าห้อง ส่วนเฮาก็ไปหารื้อผักยางตางหญ้าในตู้เย็นมาทำการล้าง แล้วก็สิมีหน่อไม้เหลืออยู่เคิ่งถุง เขาก้อยบ่เบิดมื้อนั่นล่ะ ฉันก็สิเอามาทำการต้มไว้ พูดถึงหน่อไม้อันนี้บ่ต้องต้มก็กินได้เลยล่ะ แต่ว่ามันถืกการถนอมอาหารมาเป็นปี เฮาก็สิมาต้มฆ่าเชื้อจักหน่อย จากนั้นเราก็ทำการท้าวเอาหน่อไม้ออก แล้วเฮาก็สิเอาบักถั่วฝักยาวของเฮานี่ล่ะไปต้ม พวกเธอเคยกินบ่หญิง ต้มถั่วฝักยาวกินกับน้ำพริกกะปิ พวกเธอสิว่าบ่เคยแม่นบ่ ฉันก็บ่เคย <laughs> หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันมือสองของเฮาก็ขวดออกจากถ้วยอย่างดีพุ้นเด้ ก็ไปใส่กระทะ แล้วก็สิเอาปลาทูที่เหลือตัวเดียวนั่นล่ะลงไปทอด ก็อีกตัวหนึ่งซุปบักเขือแล้วนั่นเด้ เอฟซีก็สิว่าเนาะ เจ้านี่ก็เฮ็ดบาปมันเนาะ เฮ็ดมันแยกจากกัน <laughs> ดีตัวฉันบ่หักเคิ่งโต หญิงเอ้ย เธอละเบิ่งความล้มเหลวของบักเสือดำๆ นี่ เธอเบิ่งนี่ มันบ่จักสำรวจของเด้สู โซดาเหลืออยู่ตั้งสามขวด แล่นขลาดไปซื้อมาเฮ็ดหยังเกาะ ก็ได้แค่จ่มคำสองคำเท่านั้นล่ะวะ จ่มโดนบ่ได้เขาสิงาบใส่ <laughs> กระทะนั่นน่ะ ฉันก็สิใส่ทั้งอันเก่าอันใหม่สลับปรับเปลี่ยนกันไปเด้อ เฮ็ดจั่งใดได้ ก็คนมีกระทะหลายใบเนาะ ฮ้วนหน้าขิงเอฟซีไปอีก จากนั้นก็สิเอาบักพริกดิบกับกระเทียมลงไปตำ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม บักพริกเอามาจากบ้านค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเอาเท่าที่มี ซื้อแค่ 10 บาท 20 บาทก็พอ ตำบักพริกกับกระเทียมแล้วก็เอากะปิลงไปตำ ระหว่างที่ตำกะปิ สูตรน้ำพริกกะปิของฉัน ฉันก็สิมักตำบักแข้งลงไปนำให้มันแตกแบบนี้ บักแข้งนี่ฉันมักอีหลีหญิง ถุง 10 บาทฉันใส่เบิดเลย หลังจากนั้นก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้ ก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปจักช้อนหนึ่ง แล้วก็สิบีบบักนาวลงไปนำเลยค่ะ จุกๆ สองหน่วย หญิงเอ้ย ฉันสิบอกว่าบักนาวมื้อนี้น้ำดีดี ลืมบอกไปว่าใส่ผงโมโนนำเด้อ แล้วก็ทำการขวดขวดคนคนโคเล่โคเล่ หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำอุ่น หรือว่าน้ำต้มสุกของเฮานั่นล่ะ หลังจากนั้นก็สิทำการคนคนโคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ซิมเบิ่งรสชาติ โอ้ย เค็มเค็ม <laughs> หยอกหยอกค่ะ แซ่บละเนาะ เนี่ย ฉันบอกแล้วบักแข้งถุง 10 บาทฉันใส่เบิด ก็คนมันมักเนาะ เอฟซีก็คือสิว่าเนาะ หุ้ย เจ้าก็โพดก็โพดเนาะ ยายเฮ็ดอีหยังก็ลื่นบ้านลื่นเมือง เอ้า คันพอด้ามพอดีมันก็บ่แม่นฉันละเนาะ <laughs> มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นบอกว่า ฉันสิโชว์ฝีมือในการทอดไข่ ว่าแต่เพิ่นได้ลงมือเฮ็ดทอดไข่นะหญิง แอคเซสซอรี่หลายหลาย เดี๋ยวก็ขนนั่นขนนี่ใส่ได้สู ไข่ตัวมันบ่เอาใบกระชายอยู่หน้าห้องมาซอยใส่ <laughs> มื้อนี้ก็สิทอดไข่นำกันสี่หน่วย ไข่ไก่สามหน่วย ไข่เป็ดหน่วยหนึ่ง เป็นหยังคือได้ทอดใส่กันแบบนี้ มีเคล็ดลับหยังบ่ บ่ มันเหลืออย่างละส่ำนี้ก็เลยเอามาทอดใส่กัน <laughs> บอกแล้วช่องฉันน่ะ สูตรตายตัวบ่มี ความเหมาะสมก็บ่มีทั้งนั้น เอาความสะดวกสบาย แล้วก็ความมักง่าย แล้วก็วัตถุดิบที่มีเท่านั้นค่ะ ทอดไข่มื้อนี้ก็สิปรุงรสแค่ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงโมโน่เท่านั้น แล้วก็ใส่บักเขือเทศที่ปาดที่หั่นลงไปนั่นแหละ แล้วก็พร้อมชะอม น้ำมันที่ทอดปลาทูเมื่อกี้ถูกแล้วค่ะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปเจียว แล้วก็สิมีเอฟซีหลายคนก็เม้นมาบอกฉันคือเก่าว่า น้องดุจใช้น้ำมันเก่าน้ำมันซ้ำแบบนี้ไม่ดีนะคะ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ฉันก็สิได้แต่กดรูปหัวใจแล้วก็บอกว่าจ้า แล้วหลังจากนั้นคลิปต่อๆ ไป ฉันก็ใส่น้ำมันเก่าคือเก่า เนี่ย บางทีฉันก็ยอมใจในความหยาบความมึนฉันคือกัน ก็มีเอฟซีหลายคนที่เวลาเห็นก้อนแก้วก้อนคำทอดไข่แม่นบ่ ก็สิบอกว่ามันคือไหม้แท้ บ่ค่ะ นางตั้งใจทอดแบบนี้ และนี่หญิง ฉันไอ แต่ว่านางบังคับว่าสิพาฉันไปหาหมอ ฉันเลยบอกว่าฉันบ่ไป เดี๋ยวฉันจะไปหาซื้อยากิน นางก็บอกว่านางสิพาฉันไปหาซื้อยา ฉันเลยบอกว่าบ่ ฉันแล่นมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเอง กลับมาหญิงเอ้ย มันยืนค้ำแอวลอกจอกถามฉันได้ยาหยังมา ฉันก็เลยได้แต่ยิ้มแห้งๆ ว่ายาพารา <laughs> แล้วนางก็ได้ว่าให้ฉันว่า ความหยาบความมึนนี่มากองอยู่นำมึงผู้เดียวเนาะดิว ว่าซั่นว่า เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอสิตาย สิพาไปหาหมอ มันยังหยาบยังมึนแม่งบ่ไป เนี่ย พวกเธอสิว่าฉันลื่นความพวกเธอหยัง ขนาดผัวฉันแท้ๆ บักก้อนแก้วก้อนคำฉันยังลื่นมัน <laughs> เออนา เดี๋ยวมันก็เซาตามกาลเวลาของมันเองล่ะ บ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ดอกนา เนี่ย เห็นบ่ เอฟซีก็สิว่าเนาะ เจ้านี่จะแม่นมักแถมักไหลไปเนาะ เออนา เอาเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง มาเว้าการกินแนวกินของเฮา น้ำพริกกะปินี่ฉันก็เฮ็ดจักรอบที่เท่าใดแล้วบุ แต่ฉันก็ยังยืนยันคำเดิม คอนเซปต์เดิม ถึงสิเป็นเมนูเดิมเมนูซ้ำ แต่คำเว้าบ่ซ้ำเก่านะคะ ก็แม่นแล้ว เจ้าเว้าไปเรื่อยแถไปเรื่อย เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะว่าติ <laughs> ผักที่กินกับมื้อนี้ เฮาก็เอาของที่มีในตู้เย็นนั่นล่ะ ก็คือบักถั่วฝักยาวที่ได้มาแต่บ้าน แล้วก็หน่อไม้ถุงพันปีแม่ย่านั่นล่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วหญิงเอ้ย บักก้อนแก้วก้อนคำมันบังคับฉันกินยา เอา มันก็กินยากเนาะ มันบ่แซ่บคือกินเหล้าว่าติ